Go shoot เอ้า Go เอ้า Go shoot เฮ้ย Go shoot นี่มาว่าผมเอง กล่องสุ่มอะไรวะน่ะอู้กล่องสุ่ม20 บาท เอ้ยมันจะมีจริงเหรอวะเอ้ย ของแท้ไหมวะเนี่ยอุ้ยอย่างนี้ต้องจัดหน่อยสักกล่องนี่นี่ โอ้ ว้าว กล่องสุ่มสู้นี่ข้างในมันจะมีอะไรวะเดี๋ยวไปลองแกะดีกว่า สองซ้ำ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ยข้างในไม่มีอะไรแล้วว่ะ อะไรอีกนี่ อุ้ยโหแล้วพันมาซะแบบเป็นห่อหมกเลยนะอุ้ยห่อหมกบ่นี่ กินได้บ่ ผมว่ากินได้แน่เลย มันคืออะไรเลย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเป็นส้มๆอ่ะทุกคน อุ้ยมันส้มๆว่ะ คืออะไรนี่ลอง อุ้ย มันหยังนี่คืออะไรเนี่ยโอ้คุ้มไหมเนี่ย20 บาทเนี่ย อุ้ยเบเบดเหรอวะคือเบเบดอะไรวะเนี่ย โอ้ได้ลองเช็คลองแกะเลยนี่เบดเอ็กโอ้ เฮ้ยมันอะไรวะ เฮ้ยด้วย เหมือนลูกข่างเลยอ่ะอุ้ยยืดได้ด้วย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยลองใส่ดิ อุ้ยใส่ไงวะ แบบนี้เหรอแล้วทำไงวะ ปั่นหัวแมวอ๋อคือเราต้องหมุนก่อนใช่ป่ะทุกคน อุ้ย ต้องหมุนดีๆสักหน่อยนะแม่งแรงว่ะ โอ้ โห โอ้โหโอ้โหเฟี้ยวมาลองกับขี้ดินดูทุกคนนี่ ลองอันโกชุด โอ้ย เจ๊ เจ๊ตัวเท่โคตรเท่โอ้โห โอ้โหโหดี ฮะมันคืออะไรอ่ะมันคือลูกข่างเหรอทุกคนแต่ข้างในเหมือนมันจะมีสีด้วยนะ มีแสงไฟด้วยอ่ะ ดูดิ โคตรเท่อ่ะ ใส่หัวที่ชูดของนั่นอ่ะเบเบดเอกอ่ะ และชูดอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ ยังเฟี้ยวเลยอ่ะลองมา ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองชูดใส่กับสนามแล้วกันนะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง 3 2 1 go ชูด โว้หมุนดีจัดอ่ะ โอ้ เฮ้ย เจ๊เจ๊เจ๊แต่เราสามารถเอาหัวนี้ไปแปลงใส่เบเบดเอ็กได้ป่าวะ เอาไอ้ตัวเนี้ยชูดเอาอะ เท่นะ เดี๋ยวลองเอามาเล่นกับเบเบดเอ็กดูทุกคนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองชูดแข่งกับตัวเบเบดเอ็กแท้ดูนะทุกคนนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงชูด เอ้ยมีไฟมีไฟ มีไฟ โว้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 โอ้ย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 ได้ว่ะได้ว่ะ โอ้โหยังไงโอ้โหเรียบร้อย ไม่แพ้กันหรอก เอาดิ สู้ไม่ได้เลยโอ้โหเบเบดอะไรวะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยสู้ว่ะสู้ว่ะ สู้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเลยวะเนี่ยสู้ได้เฉยดูดิมีซ้ำศพด้วย โอ้ย โคตรตึงลองหน่อยไหมเจอหน่อยไหมล่ะ
ไม่
เฮ้ย เอา ผมให้คุณเล่นอันนี้แล้วกันคุณไม่อยากเล่นเบเบงั้นคุณใช้เป็น spinning เอา มาคุณคิดว่าคุณจะสู้ผมได้เปล่าอะคิดว่าสู้ผมได้เหรอ
ไม่
3 2 1ไป ไอชิกดไม่ลง อ่ะ
อุ้ย
เว้ยเว้ยนิ่งเปี้ย นิ่งเปี้ยเว้ย มันแมนบอล่ะเฮ้ย แมนบอมันแมนบอดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  อุ้ยแก โอ้ เอาคุณเอาวิสาล็อตไงคือวิสาล็อตเนี่ยมัน
มันยืนนานอ๋ออ้าวตัวใหม่ตัวนี้
มันยืนนานอยู่แล้วเอาตัวใหม่ดิ โอ้
นี่ก็ได้อ่ะ
พอได้พอได้มาสูตรของผมก็คือผมจะไขเว้ยไขให้มันแน่นๆเลย มา
อันนี้คือไข่ล็อกเดียวจบ
กากากันนั่นน่ะ
เนาะ
ใช่ พอไหม
พร้อม
3 2 1 go ชุดเอาดิโอ้ย ชุดทีเดียวพังเลยเว้ย โอ้
ทำอะไรเลย
กระจายเลย โหเมื่อกี้ผมไปซ่อมมาแล้วทุกคนสรุปว่าใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาลองเทสกัน โอเค ได้เหมือนเดิมว่ะแต่ว่าผมมีแผนสำรองไว้ทุกคนเห็นตรงนี้ปะ เราสามารถเอาเบลดแบบเนี้ย มาติดแบบนี้ได้เว้ยเลยเอาที่ชูดเบเบดเอ็กอะมาชูดอะมันจะเป็นยังไงวะ
ไม่เอาเราพังตรงนี้ออกเลยเนี่ย
อุ้ยมันเปิดได้ไหมล่ะ เฮ้ย นี่ไงไฟ
แล้วอันนี้มันเป็นไฟเฉยๆเออ
ใช่แด ใช้ได้เว้ยเท่ว่ะเอ้ยเอาเรื่องอะ เดี๋ยวดิ โอเคแล้วตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ โอ้โหเวลเว็บเถื่อนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหน 3 2 1 go ชุด เว้ย เว้ย โอ้ชุด โอ้ยมันมีโหมดโจมตีด้วยว่ะทุกคนมันมีโหมดโจมตีอ่ะโคตรแรงดูดูดู โอ้โห เฮ้ยโคตรเท่ เท่เลยน้องเมื่อกี้นี่ผมใช้ที่ชูดสายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าใช้ที่ชูดธรรมดาดูมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงพร้อมเซต 3 2 1 go shoot อุ้ย ที่ชูดธรรมดาคือแบบมันจะหมุนเร็วนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีโหมดโจมตีนะ เฮ้ยเดี๋ยวลองชูดเบเบดเอ็กเข้าไปครับ อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนตุ๋ยตูดนะครับผม โอ้โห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 ไม่ไหวครับเดี๋ยวลองใช้โหมดโจมตี เอ้า ไม่โจมตีว่ะ โอ้โหแต่หมุนดูด stamina ได้นะ โอ้โหโหโห หมุนนานอยู่นะทุกคน เรียบร้อยโอ้โหวิสารถยังเทคอ่ะ เฮ้ยเกินลองชูดวิสารถใส่กับไอตัวนี้ด้วยนะครับ บีแต่งมาพร้อมไหม 3 2 1 go shoot เอ้าทำไมไปงั้นอ่ะ go เอ้า โดนเตะเหรอ เอาไม่ go shoot เฮ้ยอุ้ย อุ้ยเตะไม่โดนเมื่อกี้ อุ้ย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  slash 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 โอ้ ชุด โหโดนตุ๋ย บางทีมันก็ไม่เปิดโหมดนะเนาะไม่เปิดโหมดนี่เจ๋งเลยอ่ะ เรียบร้อยโดนไม่น่าครับมาดูกันว่าใครยิงใครไปนะมันนิ่งอยู่นะเหมือนลูกข่างสมัยก่อนนะคนดูดิตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า อุ้ยเวลเวลเวลเวฟได้เปรียบว่ะช้างสเกลว่ะมาดูจะรอดไหม ผมจะชูดแบบว่าให้มันเปิดโหมดนะพร้อม set 3 2 1 go shoot โอ้ยไม่เปิดเลยว่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเวฟ เฮ้ยไม่ใช่ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะเตะเตะเอ้า ก่อนมันจะหมด stamina มันเตะนะทุกคน สรุปว่าแบบโคตรโกงโอ้ชุด ไม่เปิดโหมดเตะเลยว่ะ เรียบร้อยนั่นน่ะหมดโอ้ จานบัสเตอร์ พร้อม 3 2 1 go shoot เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังไงวะน่ะ ยังไงยังไงใครหมดก่อนโดนเตะเตะขาเตะขาเตะขา ไม่พร้อมกันเลยอ่ะแต่ว่าก่อนที่มันจะหมดอ่ะคือมันเตะขานะเอามาเดี๋ยวรอบสุดท้าย 3 2 1 go shoot มาหมดเตะ โอ้โหก็ดุ เดือดเอ้ย โอ้ยโอ้ เรียบร้อยโดนดานบัสเตอร์กินนะทุกคนเฮ้ยใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับกล่องสุ่ม 20 บาทก็ถือว่าเล่นได้นะเฮ้ยโหมดนี้แม่งโคตรเท่สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคนักทาวนะครับผมคุณบาย